เชลซีคว้าดาวยิงอนาคตไกล ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันแล้วดีลนี้ Here we go ล่าสุด เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเลียม ดีแลปกองหน้าวัย 22 ปี จากอิปสวิชทาวน์โดยค่าฉีกสัญญา 30 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,320 ล้านบาท ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวสายตลาดซื้อขายคนดัง ที่ออกมายืนยันชัดเจนผ่าน X พร้อมประโยคคุ้นเคยว่า Here we go ก่อนหน้านี้ดีแลปเป็นเป้าหมายของทั้งเชลซีและแมนยู แต่สุดท้ายสิงห์บลูส์เข้าวิน โดยความได้เปรียบเรื่องการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าทำให้เจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์และเตรียมเซ็นสัญญาภายใน 24 ชั่วโมงนี้ แม้แมนซิตี้จะไม่ใช้ออปชั่นซื้อกลับ แต่ก็ยังรับส่วนแบ่ง 30%จากดีลนี้ ตามเงื่อนไขเก่ากับอิปสวิชถือว่าเป็นดีลที่ทั้งเชลซีได้ตัวผู้เล่น ก็ได้โอกาส และซิตี้ก็ยังได้ตังค์ ในซีซั่น 2024-2025 ที่ผ่านมา ดีแลปยิงไป 12 ประตูจาก 37 เกมลีกให้กับอิปสวิชหรือม้าขาว ทำให้ชื่อของเขาร้อนแรงสุดๆ ในตลาด แฟนบอลเชลซีว่าไง ดีลนี้คุ้มไหมกับค่าตัว 30 ล้านปอนด์ แฟนๆ เชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ